จากคนที่เคยลดจนเผาผลาญพังวันที่กล้ากินแบบไม่กลัวโยโย่โตมากับความว่าอ้วนตั้งแต่เริ่ม
จ ถึง แอน เด็ก
diet ครั้งแรกตอนอายุ สิบสอง แต่ไม่เคยสำเร็จจริงๆเลย เพราะทุกครั้งที่ลดก็โยโย่แล้วสุดท้ายระบบเผาผลาญก็พังแถมแอนเป็นทั้งโรค
แล้ว แถม
เอ็ม จี กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ เอส แอล อี แพ้ภูมิตัวเอง ต้องกินยากดภูมิตลอดทำให้หิวบ่อย
ตลอด
ตัวบวมง่าย หน้าอืด เหนื่อยง่ายจนโรคกำเริบ แอนเลยตัดสินใจว่าจะไม่รอให้ร่างกายพังไปกว่านี้แล้วอะจากนั้นก็เริ่มจากการออกกำลังกายแล้วก็เลือกกินให้ถูก ถึงได้รู้ว่าการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ ไม่ใช่การอด แต่มันคือการกินให้เป็นค่ะ สิ่งที่ช่วยให้แอนไม่กลับไปพังอีกก็คือการเริ่มต้นกินโปรตีนให้ถึง ลดของหวาน ขยับร่างกายแล้วก็นอนให้พอ และพอทำแบบนี้เราก็รู้สึกได้เลยว่าหิวน้อยลง เหนื่อยน้อยลง แล้วก็น้ำหนักก็ขยับลงจริงๆค่ะ ซึ่งการกินโปรตีนให้พอในแต่ละวันจำเป็นมากสำหรับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่ก็ต้องเลือกชนิดที่ไม่กระตุ้นภูมิ ที่แอนเลือกทานทุกวันคือ Adella Protein Shake เพราะบางวันร่างกายไม่ไหวจะทำกับข้าว หรือบางทีมื้อเย็นก็แค่อยากกินอะไรเบาๆ แต่ก็ยังได้โปรตีน อย่างรสงาดำคือโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัม แต่ให้พลังงานแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ แคลอรี่ ไม่มีนม คนที่แพ้ถั่วเหลืองหรือว่าทานเจเป็นมังสวิรัติทานได้แบบสบายใจเลยค่ะ ที่ชอบมากก็คือชงง่าย อยู่ท้องไม่หวานเกิน น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครไม่ได้แพ้อาหารก็สามารถลองสูตรอื่นได้อย่างเมลอน ชาไทย ดาร์กช็อกโกแลต ที่มีคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยบำรุงผิวไม่ให้โทรม แล้วก็มีรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ต รสนี้มีผงผักผลไม้ สามสิบสี่ ชนิด แล้วก็ บี ซี เอ เอ ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับบำรุงคุณแม่หลังคลอด สามารถเลือกทานสลับกันได้เลยค่ะ กินแล้วไม่รู้สึกผิด ช่วยให้เราไม่หลุด ไม่ปวดหัวเรื่องเมนูอาหาร แถมอยู่ท้องแบบแคลน้อยมาก พอเราดูแลตัวเองแบบไม่สุดโต่ง สุขภาพก็ค่อยๆดีขึ้น กล้ามเนื้อกลับมามีแรง หน้าไม่โทรมเหมือนแต่ก่อน แอนไม่ได้หุ่นดีที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้แอนมั่นใจที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี และที่ภูมิใจมากๆก็คือ วันนี้กินแบบไม่ต้องกลัวโยโย่อีกต่อไปแล้วค่ะ